สีของเอ่อเขาเรียกอะไรครับ หลักการจัดดอกไม้มันมีสีใช่ไหมครับ monochromatic หรือการใช้สีโทนเดียวกัน การใช้สีตัดกันการใช้สี
สวัสดีค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปัญญาพัฒน์ปิ่นแก้วค่ะ
เอ่อตรงข้ามกัน แต่วันนี้
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธีรนุชฉายศิริโชติค่ะ
ไม่ทราบใครเคยได้ยินศัพท์คำนี้มาฮะ
จากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ
achromatic
ค่ะวันนี้ทีมสวนดุสิตของเรานะคะก็ได้เข้าร่วมโครงการดอกไม้กินได้นะคะกับทางววนะคะซึ่งได้รับทุนจาก
เรามี monochromatic คือเฉดอ่อนแก่ ชมพูอ่อนแก่ไปถึงอ่อนที่สุด หรือเขียวอ่อนเขียวแก่ไปเรื่อยๆเราเรียก monochromatic
วช นะคะ เราก็จะมีผลิตภัณฑ์สองส่วนนะคะ
แต่วันนี้
ที่การนำดอกไม้กินได้ไปใช้ประโยชน์นะคะในรูปแบบของอาหารนะคะ
มีอีกคำหนึ่งซึ่ง กำลังเข้ากลับมาในที่นิยมเรียก achromatic
แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ประดิษฐ์นะคะ
พอพอพอเดาได้ไหมครับว่าคืออะไร
ซึ่งผลิตภัณฑ์ประดิษฐ์เนี่ยก็จะเป็นผลงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรยุพันธ์นะคะ
รูปอะไรครับ
ก็เป็นในส่วนของอ่าบุหงานะคะ ก็สามารถนำเศษดอกไม้อย่างเช่นดอกกุหลาบนะคะ
รูปกาหลานะครับเป็นเป็นเป็นเม็ดของดอกกาหลา
หรือว่าดอกอื่นๆที่อยู่ในโครงการเนี่ยเอามาประดิษฐ์เป็นบุหงา
เราก็เรียกกันว่ากาหลา ซึ่ง สวยงาม
แล้วก็อบ
achromatic คือเดี๋ยวเราค่อยๆเฉลยกัน
น้ำอบนะคะสูตรพิเศษของอาจารย์พรยุพันธ์นะคะก็จะได้ผลิตภัณฑ์
นะครับวันนี้ผมต้องการจัด ในโทนที่มันเป็น achromatic เดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่ามันคืออะไร
ลักษณะนี้ซึ่งสามารถเอามาใช้ในตู้เสื้อผ้าหรือว่าเอาไปประดับใน
ผมใช้กาหลานะครับ
เป็นพวงมาลัย
รถยนต์เป็นพวงมาลัยหรือว่าเป็นแจกันดอกไม้ลักษณะนี้ก็ได้นะคะ
ปทุมมา สี
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของการนำไปใช้ในรูปแบบของการบริโภคนะคะ
นะครับแล้วก็จัด โทน อันนี้คืออะไรทราบไหมครับ
เป็นเครื่องดื่มนะคะ
ง่ายๆ
อย่างง่ายนะคะก็จะมีด้วยกันสามผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะคะอันแรกที่อยู่ใน
เอ่อผมเรียกเองนะครับ ผมมีเพื่อนอยู่เคนยาก็เลยเขาบอกว่าข้ามม้าลายให้ตัวหนึ่งแล้วก็ส่งหนังมาให้หน่อยก็เลยได้หนังม้าลาย
cooler นี้ก็จะเป็นน้ำที่เรียกว่าน้ำ infuse นะคะ เราก็จะใส่
ตกใจ
ตัว
หนังปลอมนะจ๊ะ
ดอกอัญชันนะคะ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่อยู่ในโครงการดอกไม้กินได้นะคะ
กระดาษห่อจากไม้นะแล้วมีลายม้าลาย
แล้วก็มีเลมอนนะคะ
เราก็เลยเลยเอามาใช้งานนะครับแล้วก็ใส่ลวดก็จับได้
แล้วก็จะเป็นมิ้นท์นะคะมิ้นท์ก็จะอยู่ในโครงการเช่นเดียวกันนะคะ
ก็เป็นใบไม้
แล้วก็มีน้ำแข็งแล้วก็น้ำนะคะ
เป็นสวยได้
ก็จะเป็นลักษณะของการสกัดเย็นนะคะ เป็นน้ำอ่าเราเรียกว่าเป็นน้ำสุขภาพเป็นน้ำดีท็อกซ์นะคะกินแล้วก็
เอ่อในวงการจัดดอกไม้ อ่า ขอขออนุญาตทำไปด้วยแล้วถามไปด้วยนะครับเป็นเป็นเป็นไอเดีย
ดีต่อสุขภาพนะคะ เหมือนเป็นการล้างลำไส้นะคะ
เอ่อในวงจรสีครับแม่สีเรามีกี่สีครับแม่สี
สำหรับผลิตภัณฑ์ที่สองก็จะเป็นตัว ไซรัปนะคะ อันนี้อ่าหรือว่าน้ำเชื่อมนะคะจากดอกไม้กินได้นะคะ
สามสีสีอะไรครับ แดงกับน้ำเงิน
ก็อันนี้จะเป็นสีแดงก็จะเป็นสูตรกุหลาบจิ๋วนะคะ
นั่นไตรรงค์นะไตรรงค์ อะไรนะครับ
ก็ใช้การต้มดอกไม้นะคะกับน้ำเดือด
ไม่ได้ยิน
แล้วก็ใส่น้ำน้ำตาลลงไปนะคะอ่าก็จะได้เป็นน้ำเชื่อมออกมานะคะ
อะไรนะแม่สีแม่สี โอ้ย
ก็สามารถนำมาใช้ตกแต่งแก้วนะคะ
เดี๋ยวให้กลับไปหาอาจารย์ปหนึ่งนะครับ
เอาไปเสิร์ฟกับกาแฟหรือว่าโซดาหรือว่าเครื่องดื่มอื่นๆได้นะคะก็อย่างเช่นที่โชว์อยู่ตอนนี้
แดงเหลืองน้ำเงินถูกต้องครับ แม่สีเรารู้ว่าถ้าเราเอาแม่สีมาผสมกันเราก็ได้สีชั้นที่สองเราเรียก secondary secondary เนี่ยอ่า
นะคะเดี๋ยวก็จะมีเสิร์ฟให้บนเวทีนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่สามนะคะ
อ่าแดงกับ
น้ำน้ำ
อันนี้
เหลืองเป็นอะไรครับ
ถัดมาอีก นอกจากน้ำกุหลาบค่ะ
อัน อ่าค่ะ
จะมีพวกน้ำ
แดงกับเหลืองเป็นอะไรฮะ
ที่ใช้ดอกกระดุมค่ะ
อ่า
ซึ่งเป็นดอกกินดอกไม้กินได้นะคะอันนี้เป็นดอก
แดงกับเหลืองเขียวม่วงส้มมั่วไปหมดแล้ว
อันนี้เป็นดอกพวงชมูพู
พวงชมพ
เข้าใจ
ค่ะ
ค่ะก็จะให้
ว่าจากหลากหลายโรงเรียน
ค่ะ
สีที่แตกต่างกันนะ
นะแต่ว่า
ใช่
คะ แล้วก็จะมีอัญชัน
กระทรวงน่าจะมีหนังสือบทเรียนเดียวนะ
อันนี้เป็นอัญชันนะคะก็จะได้สีออกน้ำเงินน้ำเงิน
เอาใหม่นะเอาใหม่ได้ตั้งใจตั้งใจแดงกับเหลืองเป็นอะไรครับ
นะคะตามลักษณะสีของดอกอัญชัน
ส้ม
นะคะ
ค่ะผลิตภัณฑ์
แล้วแดงกับ
ค่ะ
ถัดมาค่ะอาจารย์
ส่วนผลิตภัณฑ์ที่สามอันนี้เราเรียกว่าเป็นสเฟียร์นะคะสเฟียร์ก็คือเป็นลักษณะเป็นเม็ด
เอาอีกละ อ่าเสียงแตกแล้วเสียงแตก ที่พูดมาได้สิบสี่ไล เสียบหรือสิบสอง
กลมๆแบบนี้นะคะ เหมือนกับไข่ปลาคาเวียร์นะคะ การที่จะได้มาซึ่ง sphere เนี่ยก็คือ
เอาใหม่ครับเอาใหม่ แดงกับน้ำเงินเป็นอะไรครับ
เอาน้ำจากดอกไม้กินได้เนี่ยค่ะนะคะไปต้มให้ได้น้ำดอกไม้ออกมาแล้วก็ไปผสมกับสารก่อเจลนะคะชื่อว่าโซเดียมอัลจิเนตนะคะแล้วก็
แล้วสุดท้าย น้ำเงินกับเหลือง อันนี้คือสีชั้นที่สอง เราเรียกว่า secondary color
นำมาปั่นนะคะ
primary color secondary color
แล้ว ก็เอามาหยด
ก็คือสีชั้นที่หนึ่งแล้วก็สีชั้นที่สอง
นะคะซึ่งใน น้ำที่อยู่ในแก้วเนี้ยจะไม่ใช่น้ำเปล่านะคะ
คราวนี้วันนี้เนี่ยผมใช้สีอะไรครับ
จะเป็นน้ำผสมกับ สารที่ชื่อว่าแคลเซียมแลคเตต
มีแดงไหมฮะ
นะคะ เราก็หยดลงไปมันก็จะให้ลักษณะเป็น
มีน้ำเงินไหมฮะ มีเขียวไหมฮะ มีสีชั้นที่
เม็ด
เม็ด
สองไหมฮะ
กลมๆ
กลมๆนะคะ หรือว่าเป็นเม็ดบีดขึ้นมาแบบนี้นะคะ
มีสีชั้นที่หนึ่งไหมครับ
ก็จะทิ้งไว้
ในวงจรสีที่ถ้าคุณจำได้นะวงจรสีแม่สีเราเรียกว่า color wheel นะ
สักประมาณ สามถึงสี่นาทีเพื่อให้ เขาเซตตัวนะคะ แล้วก็
สีอะไรที่ไม่อยู่ในนั้น
ช้อนขึ้นมานะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะเม็ดกลมๆแบบนี้
ขาวกับ ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นขาวกับดำไม่อยู่ในวงจรสี
นะคะแล้วเราก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่ง
ไม่นับเป็นสี
นะคะ
และก็ในศิลปะนะงาน
อ่า ก็จะได้เป็นลักษณะเม็ดกลมแบบนี้ค่ะ
ไม่นับเป็นสี
ก็สามารถนำไปตกแต่งนะคะที่เครื่องดื่มนะคะหรือว่าเป็นหน้าขนมนะคะ
บวกกับหนึ่งสีครับ ขาวดำ ถ้าเอาขาวกับดำมาเจอกันเป็นอะไรนะ
ได้เลยเพื่อความสวยงามค่ะ
เป็นเทา เพราะฉะนั้น
ค่ะ อันนี้ของ
โอเค ขาวกับดำเป็นเทาเพราะฉะนั้นในวงการสัตว์ดอกไม้เราก็คือเป็นงานศิลปะ
เราก็จะมีทั้งสองส่วนนะคะเป็นอาหารแล้วก็ตัว ผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งเราก็จะขอขอบคุณนะคะ ทางววที่ให้ร่วมงานแล้วก็ทางวชที่ให้ทุนนะคะ ในการทำวิจัยในครั้งนี้ด้วยค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ยินไหมครับ
ก็น้ำแข็งแล้วก็น้ำเปล่า
ไว้เวลาเอ่อมีงานค็อกเทลเนี่ยแทนที่จะเสิร์ฟเครื่องดื่มอื่น
ได้
ได้เลย
ได้